ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง อ้าว วัดห้วยปราบบ่อวิน โอ้ย ขับรถมาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้ว ฮอดแล้วบัดนี้ ผู้ใดแน่ อยู่ไสแน่ รถหกล้อมาฮอดจักคันแล้วนี่ รถบัสยังไม่มาจักคันบ่นี่ นี่ครับสถานที่พี่น้อง เพิ่นอ้อมสังกะสีไว้แล้วตัวนี่ แสดงว่ามีงานแล้วตัวนี่ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว อาจจะมืดแน่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามันฮอดตั้งแต่ตี 4 รถคันใดมาฮอดแน่น้อนี่น้อ ย่างมาเบิ่งนำเพิ่นก่อน <laughs> ผู้ใดก็ก้อยก็กักอยู่นี่ พ่อใหญ่หัดบ่นั่น <laughs> มาฮอดมืดฮอดค่ำแต่เฮา พ่อใหญ่หัดแม่ รถผู้ใดแน่พ่อ ผู้ใดแน่นี่ สามคันนี่
สามคัน
พ่อใหญ่สุขก็จอดอยู่นอก
นี่ดิ
รถอีกคันหนึ่งแม่ของพ่อใหญ่สุขบ่แม่นติ
แม่นได้บุ
จอดอยู่ทางนอกพุ้น ว่าสิไปหาหม่องนอนซะเด้ ผู้ใดแน่นั่น จานตุ้มมาไปนี่
เออ มาฮอดอยู่
โอ้ ข้อยว่าข้อยออกมาเดิกกว่าหมู่เลยเด้นี่ รถบัสจักฮอดไสล่ะเนาะ
รถบัสอยู่ไสบุ
ยัง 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 หาหม่องนอนซะแล้วพี่น้องเอ้ย ตี 4 กว่าๆ แล้วครับตอนนี้
นอนจักหน่อยก่อน
เนาะ เอาพักผ่อนสักหน่อยก่อน พักผ่อนในรถนั่นละ รถหกล้อมาฮอดแล้วสามพี่น้อง พ่อใหญ่หัดนะครับ คุมทีมงานอยู่ทางพี้ หนึ่ง สอง สาม แต่ว่าเวทีเฮาก็สิกางอยู่ลักษณะนี่ล่ะ หันหน้าไปทางพุ้นล่ะเบิ่งทรง ครับ มืดแหน่จักหน่อยพี่น้อง เอ้า โอ้ รถโฆษณาเพิ่นตัวนั้น เขาเจ้าอ้อมสังกะสีแล้ว แสดงว่างาน แต่ว่าก็บ่ทันมีงานดอกว่า เพราะว่าเบิ่งสังเกตพื้นดินยังบ่ทันได้มีเศษขยะ บ่ทันมีหยังอยู่ แสดงว่าเพิ่นอ้อมไว้ซื่อๆ นะครับ เพิ่นอ้อมสังกะสี ว้า ว่ามันเคยมาอยู่เด้ หม่องนี้นี่นะครับ เคยมาอยู่แต่กี้นะครับ เคยมาอยู่ เคยมาอยู่ วัดห้วยปราบนี่นะครับ อ่ะ มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง บาดนี้ก็สิหาหม่องพักหม่องเซา ช่างสุขอยู่พุ้น เห็นดึงสายไฟอยู่ทางพุ้น เราไปดึงสายไฟไปทางพุ้น ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ก็สิหาหม่องพักหม่องเซากันซะก่อน ยายปวงก็ว่ามาฮอดแล้ว ทักมาว่าหันว่าฮอดแล้วว่าซั่น อยู่ไสน้อ นำหาก่อน อ้าว รถยายปวงมาแล้วพุ้นน่ะ ทีรี่ทีรี่มาพุ้นน่ะ พ่อใหญ่สุขกำลังต่อไฟ สวัสดีครับน้า สวัสดีครับ งานมีกี่วันนะครับน้า 3 วันนะครับผม มีหมอลำกี่วันครับเนี่ย
มีวันนี้วันเดียว
มีวันนี้วันเดียวเนาะ เอ้ายายปวง มาหาหมองจอดก่อนถามหน้าแล้วก่อนหน่อย มีวันนี้วันเดียวคือวงของเราเลยใช่ไหมครับนะ
ใช่
แล้ววันพรุ่งนี้ล่ะครับ
พรุ่งนี้จะเป็นรถแห่
อ๋อมหกรรมรถแห่พรุ่งนี้เนาะอันนี้คืองานกฐินงานไอ
งานประจำปี
งานประจำปีเป็นงานไอลอยกระทงใช่ไหมครับนะ
ครับผม
โอ้ วัดห้วยปราบนะครับพี่น้องครับ เป็นงานประจำปี ผมจำได้ครั้งก่อนนู้นนานๆแล้วแหละมากับวงใหญ่วงหนึ่งอยู่ <laughs> เนี่ยที่เดิมที่เดิม
ที่เดิม
ครับที่เดิมเลย อ้าวคือไปพูดแหละแม่ <laughs> ผมน่าจะไปจอดกับแกนู่นแหละครับนะขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับผม เอ้าสร้างสุขเดินสายไฟไปใส่ระบาดนี่ คือดีแท้ ช่างสุขช่างสุข เอ้าขึ้นหลายๆลูกไปพุ่นเนาะยายป่วงเนาะ ทีรี่ทีรี่ลงไปพุ่นละพี่น้องพุ่น งานนะครับพี่น้องเพิ่นว่ามีหมอลำคณะเดียวนี่ล่ะ ปีนี้นะครับมืออื่นก็สิแม่นรถแห่นะครับส่วนมือเฮือนี่ จักว่าจังไหนบ่ทันหัวนะเพิ่นอยู่ นะครับเพราะว่า มือเฮือนี่สิเป็นมือลอยกระทงเนาะวันที่27นะครับอันนี้ก็เป็นงานบุญประจำปีลอยกระทงด้วยนะครับ นี่งานเขาเจ้าก็จัดถือว่าจัดใหญ่อยู่สถานที่ก็กว้างอยู่ได้พี่น้องนะครับ พวกน่ะยายปวงแลนไปจอดริมน้ำเลย เดี๋ยวสิไปน้ำก้นเพิ่นก่อนสั่น <laughs> ว่าจะได้ภาษากระจาย <laughs> ภาษาจำจัง ไม่จะคน สองพ่อไปแว่อยู่ในรถนี่ว่าเป็นตัวเมียแคทใส่ล่ะผู้ใดมานำเนี่ย ผู้ใดมานำเนี่ยเนาะ บ้านหลังนี่เนาะ
มาเบิดเฮียน
อ้าวดอนสี
จ้ามาเบิดเฮียนค่ะ
จ้ามาบนเทียนเลยขนขวดมาเลย
จ้า
ปักหลักปักฐานอยู่พี่ติ
ปักหลักปัก
เอาลูกกับผัวอยู่พี่เนาะ
เอาอยู่กับผัวเอาบ้านผัวเก่าจ้าจ้าบ่วิ่งผัววิ่ง
จ้า โอเคโอเค
จ้า
จ้าเหรอ มาผู้เดียวห่วย มีผู้ใดมานำข่อย
เอาออกอยู่เสียออกเขาไปเยี่ยมเจ้า
ออกเพิ่นว่าเพิ่นนอนรถบัสเพิ่นสบายว่าซั่นเพิ่นก็เลยขึ้นรถบัสขออนุญาตว่าซั่นเอ้าโชคตัว สวัสดีค่ะ เอ้ามาหยังแหล่ๆนี่กันมาป๊าดโธ่ เอาสวัสดีค่ะ
ชีวิตค่ะพี่น้อง
ใครอยู่ดอกอบอุ่นดีใครก็ข่อยมาผู้เดียวข่อยบ่อบอุ่นเลยคุยเจ้าของคุยผู้เดียวมานำทาง
ให้ย่างไปเบิ่งศาลาดู
ไปหาเบิ่งหมองอยู่หมองเศร้าหมองรับหมองนอน ใส่หมองอยู่หมองเศร้าหมองรับหมองนอนจะฟ้าให้กัน <laughs> นี่เด้ริมน้ำนี่เด้ ศาลากลางน้ำที่ยายไปเบิ่งสั่น ขอว่าสินี่ล่ะถอยรถเขาห่มไม้นี่ได้ขอว่านี่ขอสินอนใต้ห่มไม้นี่ไหม ยันได้ยุ่งเท่านั้นล่ะ แต่ว่าสายไฟคือยาวแต่เขาเจ้าลากไปพุ่น นำไปเบิ่งก่อนโอ้ยมืดเลยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขอไปเด้อ ศาลากลางน้ำโอ้ยมันก็เย็นสวยๆแล้วกลางเว้นไหม
จะมาลอยกระทงจ้า
ลอยกระทงมื้อโอ้ยวันที่27พุ่น
บอก
แม่น
เอาขึ้น
อันนี้งานมื้อแรกเด้นี่
เพื่อเรียกเขามาลงความคิดสิ
จ้ามื้ออื่นรถแห่ จะคั่นบุเพิ่นว่าน่าถามหน้าเพิ่นว่า
ตอนไหน
มื้ออื่นแหมยามมื้อแลง
เมื่อคืนน่ะ
ยามมื้อคืน
โอ้มือฟาดเข้าไปอ่ะ
แม่บัดมื้อสุดท้ายจะเป็นมื้อลอยกระทง นี่เด้ศาลากลางน้ำ โอ้ยคือมืดแท้เนาะ กล้องข่อยก็ดีพี่น้องเอ้ยอดสาเบิ่งกันเด้อมืดๆเด้อ
จะฟาดขึ้นเด้อกูยันบันไดพามึงหาเพื่อน
สาธุก่อนแหน่อุ้ยมีอันพระพร้อม มีพระประธานพร้อมด้วยนั่นยาย
ก็มีแหละเนาะ
ปีนั้นเฮามาก็ มันเนาะ
ปลาเต่า
อุ้ยพุ่นน่ะป๊าดโธ่ เต็มเดินอยู่พี่น้อง
เอาแลนหลาแลนแลน
<laughs> เรียนไปใส่โลกน้ำติ
เราลงน้ำตัวผู้เลี้ยงเต่าเนาะ
ป๊าดเขาเจ้ามาปล่อยก็มีเด้นี่เนาะ พุ่นน่ะ
คือมาเบิ่งพี่แน่
ใส่เออ
เบิ่ง
<laughs> ไปเบิ่งเป็นหมู่เพิ่นแหน่
นอนน่ะ เพิ่นให้นอนบ่ล่ะ
ป๊าดโธ่
บ่มีไฟสิ
เพิ่นให้นอนบ่ล่ะว่าซั่นก็สิเนาะโอ้นกพิราบตัวนั้น
เรียกปลั๊กไฟ
นั่นอยู่ขาแม่ใหญ่อันดอนนี่
แม่นอยู่เทิงๆน่ะ
โอ้โอ้เหยียบ
กูมาสูงอีห่า
<laughs> มันยังล่ะเหี้ยสวงกันดิ ทูจ้าเพิ่นได้ล่ะ
พี่จ้า
สาธุเด้อปู่เด้อลูกหลาน
ทีนี้ไฟก็ได้นี่เสียบ
มาขอรบกวนจักมือจักวาง
เพื่อที่เสียบไว้
เอ้าบ่อยเสียบจังได๋คือจักเปิดแล้ว
โอ้มองเนี่ยมันนอนเนี่ยดีแล้วเลือดเลือดนี่หลีกว้างมองเนี่ยเลือดแล้วเนี่ย
บาดนี้จักหน่อยรถบัสมาก็สิแตกบึ้มมาพี่ได้บัดนี้
เอาไปให้เขาเห็น
ฮะ
ให้เขาเห็น
จะแม่นเขาสิบ่เห็น <laughs> รถบัสมาก็แตกบึ้มมาเสียงอึกกระทึกคือโคมบัดนี้
มันก็พยายามดูว่าไม่เสียใกล้ๆเสีย
ไปบอกลูกบอกเต้ามานอนพี่ละ บ่อันฮ้อนดอกพัดลมบ่ต้องเอามาก็ได้ ได้ละมองนอนละบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ง่ายบ่พู
หน้าผู้เจ้าของอันผู้เพิ่นอยู่วัดว่างั้นเพิ่นก็ว่าอยู่เลือกเอาเลยเลือกดูเลยเราก็ว่าอยู่
ที่ฉันจะเลือกศาลากลางน้ำแต่ห่วงเมื่อกี้จะพาฉันไปนอนศาลาพักศพ
โอ้
กูมากูไม่รอเกียร์เนาะนักหอดทำ
ห่วงดีดีไม่ใช่ไปฮอดเป็นศาลาพักศพโอ้เนาะว่ะ ผมไม่ใช่ไปใส่มาใส่แต่คือผมมาด้วยก็จะ
หลังเวทีก็กว้างอยู่ดอกเอารถเข้าได้อยู่ดอกแต่ว่า มื้ออื่นพุ่นล่ะจั่งสิเอาเข้ามื้อนี้ก็ หาหม้องพักเซาก่อน
มันกว้างอยู่ติ
กว้างเติบอยู่เดะผมเข้าไปเบิ่งว่าหั่น
เขาเข้าไปแล้วเขาออกบ่ได้เด่น แล้วเขาเก็บไว้ที่แล้วทั้งนั้นจะได้ออก
ฮะ
แมน
แม่น
มันต้องไปจอดไว้หลังเวทีคุณ ไปถอยมาดู
แต่ก็จอดอยู่ข้างรถอันนี้ก็ได้ดอก
เอามันต้องจอดไว้อยู่มันไปไม่ได้แล้ว
ข้างรถลำโพง
โอ้ย คุณบ่โดนดอกบ่ฮอดเขาไม่ฮอดสี่ซองดอก
แม่น
เอารถมาเสียบนี่แหละหนู
มื้ออื่น ไปไสพากันไปไสมื้ออื่นไปนำข่อยบ่นี่
ไปใส่ได้ก็ไปใส่
ไอ้ ลุงโอร้านหมูจุ่มแล้วว่าอยาก อันให้ไปกินหมูจุ่มน้ำเหล้าแล้วว่า อยู่ร้านเหล้านั่นล่ะอยู่พัทยานี่ล่ะ ไปเนาะ แล้วว่าส่วนอันพี่พรส่วนพ่อใหญ่บ้านส่วนทีมงานมาเด้อแล้วว่าก็เลยว่าพอดีล่ะเห็นยายพวงส่วนยายพวงส่วนยายดอนไปนำนี่ล่ะมื้ออื่น นี่ไปนำกันเบิดนี่ล่ะ แล้วว่าเดี๋ยวจะซื้อ
มื้อนี้บ่มีผู้ใดชวนไปนอน
หมูจุ่มนี่เห็นละหมองนอนไหม
ใช่ครับ
บรรยากาศดีขนาดเลยนะ
ศาลากลางน้ำนี่บ่
ไปเห็นแล้ว
โอ้ผมท่วงแต่ว่าเดี๋ยว
ไม่ใช่ดอนเราเปิดไฟไว้ละพุ่น
โอเคเลยล่ะบัด
ไปเดี๋ยวเอารถไปจอด
ห้ามคนเข้าเนาะเฮาบัดเนี่ย เอาป้ายห้ามเข้ามาตั้งไว้ท่านสิมา
ห้ามเข้านะว่า
ที่แม่นนี่แหละเขาเจ้าสิซื้ออาหารมาเอาป้อนเงี้ยปลาเงี้ยหยังเนาะ
แต่ว่าพอท่านในหอดมือมันดอกมืออื้อกันนะจะมือแรงพุ่นละเฮาได้นอนอยู่ดอก ไปจอดไสก็เดี๋ยวนี้
ถอยดากนี่ก็นะ แต่เขาก็ไปถอยดากอีกูรถ
สิล่ะพี่น้องมาฮอดแต่เว้นแหน่ค่ำแหน่ แต่เว้นแหน่แต่ค่ำแหน่ก็ สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง นะครับ
เอาแล้วเขาจะเปลี่ยนไปแล้ว แต่เขามาพ่อบอ เดือดง่ายหลายกันป่า
อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำเนาะนี่เนาะ ครับ อันนี้ห้องน้ำนะครับ น้าแกบอกว่าห้องน้ำตรงนี้โอเคใช่แล้ว ข้างเวทีเลยข้างกำแพงเลยพี่น้อง เอ้า ว่ามันลุงปูวางหันโมเมนตัวนี้ เอาทั้งปีกับทีมงานสร้างหัดสร้างสุข นะครับ พูดละหลังเวทีเฮาก็อยู่พูดละเดี๋ยวนอนจังตื่นจังเอารถเขามาจอดผีก็ได้พี่น้องอ่ะขออนุญาตบาดค่ำเด้อคลิปนี้ นะครับฮอดสถานที่ละก็เลยถ่ายคลิปมืดๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นจังว่ากันนะครับผมฮอดแล้วครับวัดห้วยปราบบ่อวินนะครับผมพุ่นละศาลากลางน้ำพุ่นละพี่น้องเปิดไฟหุ่งอยู่พุ่นนะ แล้วไปพักผ่อนหย่อนใจกันอยู่พุ่น นะครับตื่นขึ้นจังรถเขาหลังเวทีว่าสันไม่ใช่พวงแล้วจอดรถแล้วทั้งพุ่น สวัสดีครับเอาเดี๋ยวจังว่ากันใหม่มันมืดพี่น้อง